มาเลยผมขี้โม้อยู่แล้ว
นิดนิดหน่อยหน่อย
มาเละมาเละเลย
มาเละมาไม่ใช่
โอเค
ชอบว่ะอันนี้ขึ้นไลฟ์อีกยังอ่ะขึ้นยัง อันนี้ขึ้นไลฟ์ไปยัง
ไม่มีอะไรเนาะ โอเคอ่ะโอเค
เอาไว้
ห้าสี่สามอะไรนะ
อะไร
โอเคครับพี่เป้ครับช่วงนี้ หนังไทยเรากำลังมาแรงมากเลยครับมุมมองของที่เราเป็นทั้งผู้กำกับแล้วก็อยู่ในสมาคมเรารู้สึกยังไงบ้างครับพี่
นั่นแหละครับก็ดีครับหนังเรื่องไหนได้ตังค์หนังไทยได้ตังค์เราเฮหมดครับ
อืม
แล้วก็การที่ทำหนังแล้วได้กำไรมันก็มีรอยยิ้มกันทั่วหน้าแหละครับคนดูก็ มีความสุขกับภาพยนตร์ตัวคนสร้างก็มีความสุขไปด้วยครับผมมันก็เศรษฐกิจมันก็โต
อืม
คนก็ได้ออกมาใช้จ่ายกันก็เป็นเรื่องที่ดีครับ
อืมพี่เป้มองว่าหลังจากเนี้ยเราจะเข้าสู่แบบ worldwide ได้เลยไหมพี่แบบหนังไทยหรือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เลยไหมครับ
ก็มีช่วงปีที่ผ่านมามันตรงกับช่วงที่ผมได้มีโอกาสเดินทางโปรโมทภาพยนตร์ไปในหลายที่หลายที่เหมือนกันนะฮะ ก็รู้สึกว่ามีมีทางเป็นไปได้ ประเทศเรามีทางเป็นไปได้ครับเพราะจริงเพราะตอนนี้ภาคเอกชนส่งออกไปเยอะมากอยู่แล้ว
อืม อืม
คุณจะได้เห็นว่าซีรีส์วายเนี่ยเขาดังกันไปทั่วโลกแล้วประเทศไทยเราเป็นกำลังหลักเลยครับภาพยนตร์ก็เช่นเดียวกัน
อืม
หลายๆเรื่องก็ได้รับการฉายไปในที่ต่างๆสร้างรายได้เข้าประเทศมากมายครับผม
อืม อืม
ก็จะค่อยๆไปอย่างนี้แหละครับก็ต้องทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม อืมแล้วอย่างในตัวของพี่เป้เองที่แบบ เดินมาเป็นผู้กำกับแล้วหลังจากเนี้ยเราจะมีโปรเจกต์ต่อไปที่แบบจะกำกับต่อไปไหม
พยายามครับพยายามเสมอครับพยายามทำงานที่อยากดูอยากให้มันสนุกที่สุด
อืม
ตลอดครับผมแต่ช่วงนี้ก็มาเป็นนักแสดงด้วยครับ
อืม
ก็จะแบ่งเวลากันแล้วก็ยังเป็นนักดนตรีอยู่ด้วยครับ
ครับ
เพลงใหม่ก็จะออกอีกครับ
อาก็ไม่ทิ้ง
เร็วๆนี้ไหมคะได้ฟัง
สามสิบตุลาคมนี้นะครับฝากเพลงใหม่ด้วยครับ
อาเฮ้ยพี่อีกนิดหนึ่งครับอย่าง
ยินดีครับ
ที่แบบตอนเนี้ยด้วยทางภาครัฐเองก็เข้ามาสนับสนุนวงการภาพยนตร์หนังไทยในมุมในในมุมมองของพี่เป้มองว่ามันดี
มากขึ้น
ดีดีเลยครับดีเลยครับแต่ตอนนี้มันเข้ามาแล้วเหมือนเหมือนจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรกันไปอีกรอบหนึ่งอะครับ
ยังไงบ้าง อืม
ตอนแรกเป็นตักก้าตอนนี้เหมือนจะเปลี่ยนไปรอบหนึ่งก็เลยไม่รู้ว่าจะลงเอยเป็นท่าไหนก็อยากจะคือการสนับสนุนจริงๆแล้วอ่ะการลงทุนน่ะมันเป็นของภาคเอกชนอยู่แล้วแหละ
อืม
ภาครัฐก็จะสนับสนุนเรื่องที่เขาอยากจะผลักดันโดยที่ไม่มีทุนเลยก็มีมีบ้างเป็นแบบทุนพิเศษอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอยากจะให้เรื่องการอำนวยความสะดวกในการที่เราจะเดินทางไปที่ต่างๆให้คน
อืม
ของไทยเราได้ออกไป สร้างชื่อใน เวทีโลกจริงๆ
อืม
ก็ รัฐบาลก็ได้ช่วยเยอะครับได้ช่วยเยอะจริงๆครับ
อืม
พี่ไปมองเห็นอะไรบ้างในอนาคตอะค่ะคิดว่าวงการภาพยนตร์ไทยเราจะไปอยู่ที่ตรงไหนมันจะพัฒนาไปถึงตรงไหนหรือสิ่งที่เราอยากจะเห็น
หรือหรืออยากจะ อยากเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ก็ผมว่าตอนนี้ภาคเอกชนเขาทำกันเต็มที่มากๆแล้วนะครับ เรื่องสวัสดิการเรื่องอะไรก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็เป็นช่วงพัฒนาและคุณภาพเราก็ทัดเทียมต่างชาติ บางทีก็ดีกว่าสนุกกว่าด้วยซ้ำครับผม
อืม
เรามีความแปลกใหม่เรามีคอนเทนต์ที่เป็นของตัวเองเสมอ
ครับ
ไม่ไม่มีประเทศไหนที่มีพระเครื่องรอยสักหรือว่าคาถาอาคมแบบประเทศเราอะครับ
อืม
หรือว่าอะไรอีกหลายอย่างที่มันเป็นความซอฟต์พาวเวอร์จะได้เห็นจากหนังหลายๆเรื่องที่เราเป็นตัวของตัวเองมากๆอันเนี้ยต่างประเทศเขาจะสนใจแล้วผมคิดว่ามันพัฒนาไปต่อได้อีกยาวเลยครับ
อืมก็เรียกว่าแบบตัวหนังเป็นไฟเบิกทางแบบมีทั้ง Trend ให้คนดึงเข้ามาเที่ยวอย่างนี้มีส่วนไหมพี่
แน่นอนครับโอ้ผมเพิ่งไปครั้งแรกที่ผมได้ไปเอ่อนิวยอร์กมาก็เพราะว่าหนังพาไปนี่แหละ
อืม
แล้วผมรู้สึกว่าทุกทุกสถานที่ของเขาอะมันอยู่ในหนังหมดเลยอะ
อืม
แล้วคนก็เลยแห่หลั่งไหลกันเข้ามาเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆอะครับซอฟต์พาวเวอร์จนจะกลายเป็นฮาร์ดพาวเวอร์แล้วผมคิดว่าเมืองไทยเรามีโอกาสแบบนั้นมากมายเลยครับ
อ่ะทีนี้แบบหลายๆคนเห็นพี่พี่เป้เนี่ยในหลากหลาย character ทั้งผู้กำกับทั้งนักแสดงทั้งนักร้องอีกหนึ่งสิ่งที่คนไม่ค่อยจะได้เห็นช่วงนี้คือความรักเป็นยังไงบ้างครับพี่ความรักช่วงนี้
ครับความรักก็เงียบๆครับผม
อะไรนะคะ
เงียบเงียบ
เงียบๆเงียบ
อ๋อเงียบเงียบ
เงียบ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 หมายความว่ายังไงครับ
เงียบคือหมายถึงมีหรือ
ๆก็มีครับมีแบบเงียบๆครับ
เออไม่ได้หวือหวา
อ๋อมีแบบเงียบเงียบ
ไม่ได้หวือหวาครับผมแต่ก็
แต่เราแบ่งเวลาได้ใช่ไหมคะแบ่งเวลาอยู่
ไม่ค่อยได้ครับ
อืม
ครับไม่ค่อยได้ครับ
แล้ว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 เขามีงอนไหมพี่แบบคนคนรู้ใจของเราตอนเนี้ย
เอองานเราเยอะอะ
อ๋อก็มีครับมีครับ
อืม วิธีวิธีคุยกันยังไงเราคุยกันยังไงบ้าง
ก็บอกว่าขอโทษทีไม่มีเวลาง้อเลย
อืม
เออซึ่งเขาเข้าใจ
ก็ไม่ค่อยเข้าใจเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงมีเวลาเดี๋ยวค่อยไปง้อ
อ่า
เอ่อแต่ก็
เออ
เรา
ยังดีครับเงียบเงียบดีครับ
อ่าก็คือแบบมี
แล้วมันมีโอกาสจะพัฒนาไปมากกว่า
สำหรับผมการพัฒนาไม่ไม่มีครับหมายถึงว่าพัฒนาไปแบบไหนอะ
เป็น
แต่งงานสร้าง
แต่
แต่งงานแต่งงานคือการพัฒนาสำหรับผมการการแต่งงานไม่ใช่การพัฒนาอีกต่อไปครับ
อืมก็คือเราคุยกันแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ไม่ไม่ได้ก็พอพอมันไม่ใช่การพัฒนาของผมผมก็เลยไม่ได้คุยเรื่องนี้เลยครับ
อืม
การแต่งงานไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับผมแล้วครับอาจจะสำคัญสำหรับหลายๆคนแล้วผมก็เรียกว่า
เออ
respect ความคิดของทุกคนเลยแต่ว่าการแต่งงานสำหรับผมไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้ว
อ่ะ
อืม
แต่ว่าก็แน่นอนแหละมันก็มีการงอนกันอะไรปกติตาม timing ของมัน
อ่ะอันนี้ก็เป็นมุกตลกนิดนึงครับความจริงยังอยู่กันดียังอยู่กันดีครับ
เอ
อ่า
เออก็มีไม่ได้เจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ เออ
ครับแล้วแบบปีปีนี้คบกันเท่าไหร่แล้วครับพี่
เอ่อเงียบด้วยความที่มันเงียบมันก็เลยไม่ได้บอกครับผม
อ่า
ก็คือแบบเรื่อยๆเรา
ครับผมใช่ครับ
<laughs> จะไม่ได้นับเลยเหรอพี่หรือว่า
ใช่ครับไม่ได้บอกพวกคุณมากกว่าครับผมนับแหละผม
เอาเหรอ
เออ
ไม่กล้าบอก
อ๋อ
เออ
อ๋อไม่กล้าบอก
<laughs> ครับ
เนาะ
โอ้แสดงว่าหลายอย่างนี่เป็นความลับมากเลยนะพี่เป้นะ
เงียบสบายกว่าครับ
อืมเงียบ
อ่า
จากประสบการณ์ที่ผ่านมา
สบาย
ค่ะ
ที่ที่เงียบก็เพราะว่าด้วยแบบตัวของอ่าคนรู้ใจของพี่เป้เองแบบอยากจะแบบ private หรือเปล่าหรือไม่เกี่ยว
ใช่ครับเขาอยาก private ด้วย
อื
อืม
ม
แล้วอย่างตัวพี่เป้เองมองมองว่าเป็นยังไงบ้างพี่แบบตอนนี้แบบมันโอเคแล้วไหม
ปี้ครับ happy ครับ
อืม
ยากเหมือนกันเนอะ
โอเค
ยัง
โอเค
โอเค
เท่านี้ครับ
ประมาณนี้
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณนะครับ
ได้เลยครับ
ใครจะถามเธอจะถามก่อนใช่ปะเธอจะถามก่อนใช่ไหมพี่เป้ขอภาพนิ่งนะคะ